โอเคก็กราบกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะ แล้ววันนี้ผมก็จะมา reaction Skibidi Toilet EP ที่77 part 1 ของคุณ DaFuqboom นั่นเองนะครับ ก็มาในเวลาตี 4เลยนะท่านผู้ชม โอ้โหตี 4กว่าๆนะ ผมก็เล่นเกมอยู่นะ แต่ว่าเล่นเกมเสร็จมันประมาณตี 4:15มั้งเออใช่ไหมตี 4:15หรือตี 4:20เป๊ะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้นะก็ไม่รอช้าอะไรเดี๋ยวเรามารับชมกันก่อนนี่ครับ คลิปยาวทั้งหมด3นาที57วิเอ้ย3นาที51ถ้าผมพูดผิดตรงไหนขออภัยไปด้วยนะเพราะมันดึกแล้วนะเออผมแค่นั่งเล่นเกมเงียบๆผมไม่ได้พูดนะ แต่อันนี้ต้องพูดไงมันเลยหลอนหน่อยนะครับ ขออภัยไปด้วย มาหืมที่ไหนอะเป็นอยู่ในน้ำเหรอเราก็ขึ้นมาเป็นฉากแรกนะครับ ที่เราได้เห็นอยู่ในน้ำอ๋อพี่สไปเดอร์กับเอาพี่ scientist เขาดำน้ำอยู่เหรอพี่ไซอ๋อไม่ใช่ดิพี่ลาดพี่ลาดถ้าปืนอย่างนี้ต้องเป็นพี่ลาดนะพี่ลาด cameraman อัปเกรดเนาะหึตัวอะไร Skibidi Toilet ปกติหรือว่าเป็น Astro
Don't shoot.
มนุษย์
We're not enemy.
มีซับไหมผมไม่ได้เปิดซับมีซับนะขอเปิดซับก่อนนะครับมีมนุษย์นะในตอนนี้
Don't shoot.
อย่ายิงเราไม่ใช่ศัตรู
I've seen likes of you helping out other people.
คน อื่น
Can you get us to a safer place? No. Can't you see the church is on fire?
วิใครมาแอสโตครับแอสโตสกิบิดี้มาโอ้โหบอกเลยว่าพี่ร้านเรานี่แข็งแกร่งมากมันพุ่งชนมาเราก็มีโล่นะเอ้าตายเหรอโอ้ชิตกลุ่มมนุษย์กลุ่มนี้ไม่รอดครับตัวอะไรอีกอะ มันมาแน่ อุ้ย อุ้ย แอสโทตัวใหญ่ครับ ดีนะเรามีโล่ โล่พัง โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้ว เอ้ย ใครมา พี่มิวแทนหน้าหล่อเรามาครับ มีอุปกรณ์ของแอสโทด้วยนะ นี่ แล้วก็พี่สวัสดพี่มิวแทนกล้ามโตมาอีกคนนึง โอ้โห แก๊งตัวตึงมิวแทนทั้ง3คน เฮ้ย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 
White Bro is saving it.
ทำไมพี่ชายเล็ก
We saved you.
เราช่วยชีวิตคุณไว้ ผ่อนคลาย
Time for us to become friends. Officially.
อ๋อ
We are not asking.
คือเขาเป็นพันธมิตรกันจริงๆแล้วนะตอนนี้ อุ้ยเหล่าแอสโซมาครับ 3ตัวตึง Skibidi รวมกับเรา1คนไอ1 Cameraman สุดตึงนะ บอกเลยว่า เอ้ย ดีเจมาอีก ดีเจอัปเกรดครับผมนะ โอ้โห เหล่า Skibidi เตรียมพร้อมมาก นี่พี่ Spider Cameraman เรา โอ้โห บอกเลยว่ามีแต่ตัวตึงๆตอนนี้ นี่ ไมเคิลแจ็คสัน บอกเลยว่าเหล่าแอสโทไม่ได้เกิดนะผม แล้วเก็บไป1 kill โอ้โห เฮ้ย เหล่าแอสโทมัน โอ้โห มันกลายเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ชิบหายละ รอดไหมเนี่ย พี่มิวแทน นี่ โอเค นิ้วโป้งแล้ว ไปกันเลย โอ้โห บอกเลยว่า แสดงว่าเร็วๆนี้เรากำลังจะได้เห็นเหล่าไททันได้จับมือกับ G-Man ของจริงนะ โอ้โห บอกเลยว่าตึงกันมากๆครับสำหรับเหล่า Skibidi นะ แสดงว่าเหมือนฝั่ง Cameraman เนี่ยเขาร่วมมือกับแค่เหล่า Skibidi ที่แบบไม่ได้เป็นไอ้กลุ่ม G-Man ไอ้กลุ่ม G-Man มันจะมีชื่ออยู่ใช่ไหมเป็นแก๊งของ G-Man อะนะครับ เขาร่วมมือกับแค่พวก Skibidi Toilet ธรรมดา เขาไม่ได้ร่วมมือกับไอ้พวกกลุ่ม G-Man นะ เพราะว่ามีความแค้นกันอยู่ส่วนตัวเนาะ แต่เหมือนตอนนี้เขาได้จับมือกันแล้วเรียบร้อยเนาะ ใน EP นี้นะเพิ่งจับมือกันเลย เพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นอยู่อะพี่ลาดเขาเกลียดขี้หน้าไอ้3คนนี้อยู่แล้ว เขาเตรียมตัวแล้วนะ ที่จะแบบจัดการนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องร่วมมือกันนะ โอเค สุดคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมนะ ไม่รู้ผมพูดผิดตอนไหนไปหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหลอนๆอยู่นะ โอเค สุดคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม